กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผมเป๊กเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับรายการฟิสิกส์คูโบ โอ้ยากจัง ทุกคนอาจจะคิดว่าผมไม่ดูป้ายเหตุทำไม เปล่าหรอกครับ ก็แค่อยากดูเฉยๆ แต่วันนี้นะครับผมจะมาทำการทดลองฟิสิกส์ที่สำคัญนะครับ ก็คือการชั่งน้ำหนักในลิฟต์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าชั่งไปทำไมนะครับแต่ตอนนี้ฝนจะตกแล้วผมรีบถ่ายหน่อยนะครับ ก็ชั่งน้ำหนักในลิฟต์นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันนะ ก็แต่เป็นงานที่ครูเขาสั่งมา ผมก็ต้องทำนะมัน5คะแนนเลย ก็ผมอยากให้ทุกคนไปดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วจะได้สาระและความรู้ไปพร้อมกับผมนะครับ และต่อไปนะครับการทดลองผมจะส่งให้กับนายธนกิจกิติวานิชเป็นผู้ดำเนินรายการต่อครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ชั้น1นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลองกันนะครับว่าตัวน้ำหนักของตัวบุคคลเนี่ยมีผลต่อการขึ้นลิฟต์หรือว่าลงลิฟต์หรือเปล่านะครับโอเคครับเราจะไปที่ชั้น7เหมือนเดิมนะครับ นะครับชั่งน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ55นะครับราวๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยลิฟต์กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำหนักคงที่เสมอนะครับ เมื่อตอนที่ลิฟต์กำลังขึ้น จนตอนนี้นะครับเราผ่านชั้น 5 มาแล้ว และเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงชั้น 7 นะครับ
จริงๆ แล้วนะครับการทดลองนี้ผลไม่ควรออกมาที่น้ำหนักคงที่นะครับถ้าอิงตามหลักกฎของนิวตันแล้วเนี่ยน้ำหนักเมื่อชั่งในลิฟต์นะครับจะไม่คงที่อย่างแน่นอนครับจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากๆครับที่ทำให้ผลการทดลองออกมาเป็นอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นงานท่วมหัวคนตัดคลิป คนตัดคลิปไม่สบาย คนตัดคลิปนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนะก็แต่ปัจจัยหลักๆของมันนั่นคือลิฟต์มันช้าครับลิฟต์มันช้าจริงๆนะคือจากชั้น1ไปชั้น7เนี่ยผมนึกว่าอยู่ตึกใบหยกนะหรือไม่ก็ตึกวอเทส2ตึกทวินทาวเวอร์อ่ะจริงๆเลยนะก็ถ้าทุกคนถามว่าเอ้ยลิฟต์ช้าแล้วมันเกี่ยวอะไรวะก็ถ้าพูดง่ายๆนะครับลิฟต์ช้าแรงก็ช้าตามถ้าลิฟต์ช้าแรงการกดหรือว่าแรงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้น้ำหนักเราแปรผันปั่นป่วนเนี่ยก็จะน้อยลงไปตามครับทำให้มันไม่ค่อยเห็นผลนะส่วนการทดลองตอนขาลงนะครับผมก็ข้ามไปเลยนะครับเนื่องจากการทดลองตอนขาลงเนี่ยมีการ fail เล็กน้อยนะครับแล้วก็ผลการทดลองเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยแตกต่างอะไรจากขาขึ้นนะครับแล้วต่อไปจะเป็นช่วงสรุปนะครับผมขอมอบรายการนี้ให้กับนายทรงธรรมกอบกุลกัลยากรครับขอบคุณครับ
มันพังเหรอ
น้ำหนักไม่พังแต่คุณแต่ตอน มันมีเวลาจำกัด
มาใหม่
ชิบหายแล้ว น้ำหนักไม่ เอาใหม่
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันเองว่า ทำไมผลการทดลองมันถึงเป็นอย่างนั้น เนาะ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ว่าเราจะเข้าไปชั่งน้ำหนักในลิฟต์ทำไม นั่นน่ะสิ เราเข้าไปชั่งน้ำหนักในลิฟต์นะครับ เพื่อศึกษากฎของนิวตันข้อที่2นะครับ ก็คือ ซิกมา F เท่ากับ ma เนาะ เพื่อที่จะดูว่าโอเคถ้าความเร่งมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยน้ำหนักเราจะเปลี่ยนหรือเปล่า อ่ะโอเค มาดูกันที่แรงก่อนเนาะ แรงในที่นี้ที่เราสนใจเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แรงก็คือแรง mg ก็คือแรงที่โลกดึงดูดเรา แล้วก็มีแรง n เนาะ ซึ่งในที่นี้เราก็จะเห็นออกมาเป็น ค่าน้ำหนักบนตาชั่งของเรา อ่ะโอเค แรงจบไปดูกันต่อที่ความเร่ง อ่ะโอเคเนาะ ลิฟต์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ช่วงเนาะ ความเร็วของมันก็คือช่วงที่มันกำลังค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วก็คงที่อันนี้คือค่อยเพิ่มขึ้น อันนี้คือคงที่แล้วก็ ค่อยๆลดลง อ่ะซึ่ง ช่วงที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเนี่ยความเร่งก็จะเป็นบวกเนาะ ช่วงที่ค่อยๆลดลงเนี่ยก็คือจะเป็นลบ ส่วนช่วงที่ความเร็วมัน สม่ำเสมอเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ความเร่งก็จะเป็นศูนย์ ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็น จุดหลักของเราในการไปหาว่าน้ำหนักของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นลดลงเปลี่ยนแปลงยังไง อ่ะโอเค ทีนี้คำถามคือหายังไง เราก็จะเอาสูตรนี้ของเราเนี่ยมาใช้ เนาะ ซิกมา F เท่ากับ ma อ่ะ ทีนี้เวลาเราจะหาสมมุติว่าเราดูตอนลิฟต์ขึ้นแล้วกันเนาะ ลิฟต์ขึ้น A ก็จะขึ้นถูกไหม ซึ่งตรงนี้แรงมันมีแรง2แรงหักล้างกันอยู่ เราก็จะเอา n ตั้งเพราะว่า n เนี่ยมันไปทิศเดียวกับ a ก็จะเป็น n ลบด้วย mg แบบนี้เท่ากับ ma แล้วก็ไปดูว่าโอเค เราอยากรู้ในช่วงไหนล่ะ ถ้าเราอยากรู้ในช่วงที่ a เป็นลบแล้วก็ a เป็นลบมาแทนแล้วกัน ตรงนี้เป็น n ลบ mg ใช่ไหม แล้วเราก็แทนด้วย a เนี่ยให้เป็นลบแบบนี้ เราก็จะได้ว่า n ลบ mg เท่ากับลบ ma ชื่อลากมาต่อเนาะที่ไม่พอ ก็จะได้เป็น n เท่ากับ mg ลบ ma ซึ่ง mg เนี่ยมันคือน้ำหนักเราใช่ไหมลบออกไปน้ำหนักเราก็ต้องลดลง โอเคปะ เห็นไหมง่ายแค่นี้เองน้ำหนักลดลง หรือว่าถ้าเป็นลิฟต์ขึ้นบ้าง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ลิฟต์ขึ้นไปแล้วขออภัยเบอร์นิดหน่อย เนาะ มันดึกแล้ว โอเค เป็นลิฟต์ลงบ้าง ลิฟต์ลงเราก็จะเอา mg ตั้งถูกไหมแล้วก็ลบด้วย n แบบนี้ ก็จะเป็น mg ลบ n เท่ากับ ma สมมติอันนี้เราหาในช่วงที่ a เป็นบวกแล้วกันเนาะ ซึ่งตรงนี้ a เป็นบวกอยู่แล้วก็ใช้ได้เลย ก็จะเป็น n เท่ากับ mg ลบ ma เหมือนกัน mg คือน้ำหนักเนาะลบออกไปแปลว่าน้ำหนักก็ต้องหายไปแปลว่าน้ำหนักก็จะลดลง แบบนี้เห็นไหมง่ายนิดเดียวเองการอื่นก็ทำเหมือนกัน a เป็น0ก็แทน a เป็น0เนาะ อันนี้ก็สรุปตารางมาให้แล้ว ซึ่ง มันก็ดูเหมือนง่ายใช่ไหมก็เข้าไปชั่งน้ำหนักในลิฟต์มันก็คงไม่ยาก อ่ะแต่ทีนี้ ตามที่ทุกคนก็เห็นผลการทดลองนะว่าน้ำหนักมันไม่เปลี่ยนเลย ซึ่งเราก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรลิฟต์มันพังกฎมันผิด หรือเปล่า หรือว่าเราทำอะไรผิดตรงไหน อ่ะเราก็เลยไปวิเคราะห์มาว่าอ๋อ นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่กราฟนี้ อ่ะก็คือว่าถ้า ด้วยความที่ความเร่งมันถ้าความเร่งมันน้อยมากๆอ่ะผลมันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนนึกออกไหมเพราะว่าไปคูณปุ๊บมันก็จะ ออกมาไม่เห็นไม่ค่อยชัดอ่ะบวกกับว่า ด้วยความที่ช่วงที่เกิดความเร่งเนี่ยมันก็จะมีแค่ช่วงนี้ซึ่งมันสั้นมากๆเราก็อาจจะดูผลการทดลองได้ค่อนข้างยากเนาะบวกกับว่าความเร่งมันน้อยด้วยก็จะยิ่งดูไม่ออกเลย ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราไปเพิ่มให้ความเร่งมันเพิ่มขึ้นไปชั่งในที่ที่ความเร่งเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะเห็นผลได้ชัดกว่านี้ ซึ่งถามว่าจะเป็นที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเอาไว้ดูกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายทุกคน
เอาละครับตอนนี้ฝนได้ตกลงมาหนักมากนะครับก็ต้องขอปิดคลิปในวันนี้ก็ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าการทดลองเป็นยังไงตอนนี้ฝนตกค่อนข้างจะหนักนะครับก็ทุกคนต้องระวังตัวแล้วก็ให้ กินยาด้วยนะครับก็วันนี้PHG ก็ต้องขอกราบลากันไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็รายการนี้จะเป็นรายการสุดท้ายนะครับของฟิสิกส์โอ้โหยากจังขอบคุณครับ